สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวงนะคะ วันนี้จะเป็นคลิปของเดือนกรกฎาคม มาเร็วหน่อยเพราะว่ามีการเคลื่อนไหวของดาวสำคัญสองดวงคือดาวอาทิตย์และดาวศุกร์ และก็มีความสำคัญกับ สิบสอง ราศี ดาวอาทิตย์เขาจะมีคาบเกี่ยวระหว่างเดือนมิถุนาและเดือนกรกฎาได้ตำแหน่งราชาโชคและตำแหน่งมหาจักร ดาวศุกร์จะเป็นราชาโชค เราจะมา confirm กันก่อนว่าความหมายของดาวราชาโชคคืออะไร กันลืมนะคะ ราชาโชคแปลว่าคุณจะได้โชคจากพระราชาหรือได้โชคแบบพระราชา ได้อะไรมาง่ายๆ ดาวอาทิตย์หมายถึงสูงส่ง ดีงาม เลิศเลอ นะคะ เราก็เปรียบเป็นโชคของพระราชา ถ้าอาทิตย์ เป็นราชาโชคในราศีมิถุนเกิดอะไรขึ้น ก็คุณก็จะเป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไปคนในสังคม เป็นที่ นับหน้าถือตา เป็นที่นิยมชมชอบ ใครที่หวังตำแหน่งมีการสอบแข่งขัน ก็จะสมหวังปรารถนาทำอะไรได้มาง่ายๆนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ดาวอาทิตย์ของคุณต้องไม่อยู่ในภพอริมรณะและวินาศนะคะ ลองไปดูกันใครผูกดวงไว้เป็นยังไง ดาวศุกร์ที่เป็นราชาโชค ในราศีกรกฎก็คือคุณจะมีคุณสมบัติในเรื่อง ในการมีความรู้ในการ หาทรัพย์สินเงินทองมาเก็บออม มีความสุขกับทรัพย์สมบัติที่คุณหาได้นะ มีโชคลาภในการได้เงินทอง โดยเฉพาะเงินสดเข้ามาในตัว ต่อไปดาวที่เป็นตำแหน่งมหาจักรแปลว่าอะไร มหาจักรแปลว่าความเจริญดีงามที่ยิ่งใหญ่ รวดเร็วรุนแรง แต่ดาวจะไม่ค่อยเสถียร เพราะว่าอะไร เพราะว่ากว่าจะได้มาต้องโลดโผนโจรทะยาน ต่อสู้บากบั่น ฟาดฟัน แต่พอได้มาแล้ว สมกับที่เราเหนื่อยที่เรารอคอยนะคะ ชีวิตจะสมหวังสมปรารถนา มหาจักรก็เรียกอะไรต้องบากบั่น กว่าจะได้มาฟันกันฉงเฉงต่อสู้นะคะ อาทิตย์เป็น มหาจักรที่ราศีกรกฎก็คือคุณต้องต่อสู้ให้ได้รับเกียรติยศด้วยตัวของคุณเอง นะคะ คุณจะเหนื่อยยากลำบากกว่าคนอื่น เพราะอะไร เพราะคุณเป็นดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์เขาเป็นดาวที่ ยิ่งใหญ่ไม่เกรงกลัวใครและไม่ง้อใคร จึงเหนื่อยกว่าคนปกติ ทีนี้เรามาดูกันว่าชาวราศีมิถุนในเดือนกรกฎาคม จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อดาวอาทิตย์มาได้ตำแหน่งราชาโชค มหาจักรและดาวศุกร์ได้ตำแหน่งราชาโชค ชาวราศีมิถุนในเดือนกรกฎาคมนะคะ เป็นเดือนการเงิน ดาวประจำตัวของคุณกำลังจะเดินเข้ามาทับลัคนาและเป็นเกษตรในวันที่สองกรกฎาคม นะคะ อย่างไรก็ตามยังต้องระวังความสัมพันธ์ ของดาว เสาร์ที่อยู่เรือนมรณะนะคุณอาจจะมีความกังวลกับ ทุกคนกับทุกเรื่องนะคะ ก็เตือนว่าอย่าเครียดคุณสมบัติของชาวราศีมิถุนบางทีไปชอบเครียด ค่ะ ดาวอาทิตย์ ย้ายมาทับลัคนาในวันที่สิบห้ามิถุนายนได้ตำแหน่งราชาโชค ใครที่มีดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งดีอยู่แล้วจะให้คุณ ใน เรื่องนั้นๆถ้าตำแหน่งการเงินดีนะคะคุณก็จะดีเรื่องเงิน คุณจะมีโชคเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือและมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะดาวอาทิตย์เป็นมหาจักร ในทาง กลับกันไม่ใช่กลับกันก็เรียกในอีกด้านหนึ่งก็คือมหาจักรอย่างที่บอกเราต้องต่อสู้ฟาดฟันคุณก็อาจจะมีคู่แข่งหรือมีคนที่ทำให้คุณจะต้องไป ขับเคี่ยวต่อสู้กับเขา คุณสู้ไปเลยคุณไม่ต้องถอยคุณสู้แล้วคุณจะชนะชนะอย่างยิ่งใหญ่ ชนะอย่างปลอดภัยนะคะไม่ต้องกลัวดาวพุธที่กำลังจะย้ายมาเป็นเกษตรที่ลัคนาในวันที่สองกรกฎาคม ถือได้ว่าชาวราศีเมถุนในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นเดือนที่ดีที่สุด นะคะในเรื่องชื่อเสียงการเจรจาการพูดจาอะไรใช้เดือนนี้ให้เป็นประโยชน์นะคะ ดาวศุกร์เป็นราชาโชคที่กรกฎด้วยใครที่มีตำแหน่งดาวศุกร์ดีก็จะส่งเสริมในเรื่องการเงินความรักสดชื่นรู้สึกคุยภาษาดอกไม้ชาวราศีเมถุนเนี่ย มันมีดาวศุกร์มาจากภพวินาศด้วยก็ต้องเตือนไว้ว่า เรื่อง อย่าประมาทยังไงก็อย่าประมาทเรื่องความรักหรือความสัมพันธ์นะคะเรามุ่งเรื่อง การงานการเงิน จะดีกว่าเพราะว่าดาวตำแหน่งการงานเงินและชื่อเสียงนะมันจะพุ่งเข้ามาหาคุณแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ดาวศุกร์ของคุณที่เราต้องเตือนเรื่องความสัมพันธ์เพราะอะไรเพราะว่ามันถูกเล็งด้วยดาวเสาร์ที่เป็นเกษตรแล้วก็ ในในตำแหน่งที่ดาวศุกร์อยู่เนี่ยมันมีอังคารร่วมอยู่ด้วยต้องรออังคารย้ายไปวันที่ยี่สิบกรกฎาคมก่อน นะคะมันก็จะโล่งไปนิดเพราะว่าอังคารกับเสาร์ก็เป็นดาวคู่ศัตรูกันเนาะ ดังนั้นหันหลังให้กับเรื่องความรักไปก่อนนะคะเอาความก้าวหน้าความเจริญในหน้าที่การงานนะคะ ในชีวิต ช่วงนี้ไปก่อนเพราะว่ามันดีสุดๆแล้วอะสำหรับชาวราศีมิถุนในช่วงนั้นสิบเจ็ดถึงยี่สิบกรกฎาคมนะคะอย่างเตือนไว้อาทิตย์อังคารมันคู่ศัตรูใหญ่เจอกันก็จะอาจจะก่อให้เกิด เขาเรียกอะไร คำความ ความคาดหวังที่ผิด ผิดพลาด นะคะหรือ คาดหวังอะไรไว้มันไม่ได้ดังใจ ปลายเดือนน่ะคุณถึงจะมีโชคทางการเงิน แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะ ให้คุณกับคุณนะ ชาวราศีเมถุนนะต้องต้องต้องจำไว้เลยคุณเนี่ย ยิ่งยิ่งทำบุญยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งได้สวดมนต์ภาวนาเอ่อเขาเรียกอะไร รักษาบุญนะคะให้ประเสริมดวงแล้วจะดีมากวันที่ยี่สิบแปดถึงวันที่สามสิบอาจจะมีการ จ่ายเงินไปในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าก็อาจจะมี การจัดการเงินที่ผิดพลาดบ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่ถึงกับเสียหายอะไร นะคะ อืม ต้องระวัง เอ่อเพื่อนฝูง มายืมเงิน หรือนำปัญหามาให้ เอาความเดือดร้อนมาให้ระวังอุบัติเหตุ อย่างที่ไม่คาดฝันไม่คาดคิดจะเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นในช่วงที่ดาว อาทิตย์โคจรมาเจอกับอังคาร นะคะแล้วก็ไปอยู่ในตำแหน่งที่ที่ มันถูกเล็งด้วย ดาวเสาร์ที่เดินไม่ปกติ แต่ด้วย ความโชคดีของชาวราศีมิถุน ดาวพฤหัสของคุณอยู่ในตำแหน่งสุภะเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆดาวดวงนี้ ช่วยเหลือคุณได้ในทุกเรื่อง นะคะ ยังไงก็รอดปลอดภัยนะคะชาวราศีมิถุน เตือนเรื่องเดียวก็คือ เงินเข้าเร็วออกเร็วแล้วก็ห้ามเครียด ตามมาด้วยชาวราศีพฤษภค่ะราศีพฤษภนี่ค่ะอะไรพุธเดินเร็วรับเร็วออกเร็วราหูยังคงทับลัคนาอยู่งานหนักเงินก็เด็ด ยกเว้นความรักอย่างวุ่นวายโดยเฉพาะเดือนสิงหาคม เดือนกรกฎาคม เป็นเดือนสหัสชะเป็นเดือนที่สังคม ชื่นชม เพื่อนฝูงรักใคร่แต่คุณอาจจะมีความวุ่นวายในตัวเอง และคนรอบข้างอยู่เพราะว่ายังมีดาวเกต นะคะ เล็ง แบบตรีโกณมาอยู่ที่ลัคนาคุณ การงาน ของคุณเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าดาวอาทิตย์ที่เป็นราชาโชค ในภพการเงินของชาวราศีพฤษภและมาจากภพพันธุด้วยกับคุณจะได้รับข่าวดีจากญาติผู้ใหญ่หรือจากผู้ใหญ่หรือจากเจ้านายผู้ใหญ่ จะเอาโชคเอาลาภมาให้คุณจะไร้อุปสรรคใดๆนะคะแล้วก็ยิ่งหลังวันที่สองกรกฎาคมดาวพุธของคุณย้ายออกมา ดาวพุธเป็นดาวการเงินของคุณด้วย นะเงินเป็นเกษตรแล้วก็แยกออกมาจากดาวราหูแล้วก็คือเด่นชัดมากมีโชคนะ มีโชคเลยล่ะสำหรับชาวราศี พฤษภนะคะเด่นชัดมากเจรจาก็ดีใครๆรักใครชอบพอมีแต่คนแบบอืมยอยอปอปั้นนะคะอย่างต่อเนื่องด้วยดาวศุกร์เป็นราชาโชคที่ราศีกรกฎภพสหัชชะสังคมเพื่อนฝูงมองเห็นความสำคัญหูอยู่ๆก็มีคนมาหูยหมายปองต้องใจรักใคร่ซะจนแบบตกใจวิอีนี่ไม่เคยมาคุยฉันเลยอยู่ๆเดือนนี้มาหามาคุยมันก็จะเป็นลักษณะนั้นนะแต่ต้องระวังคนอิจฉาด้วยคนเราอะ รักเท่าผืนหนังชังเท่าผืนเสื่อต้องจำคำนี้ไว้ไม่ประมาทในชีวิตนะคะเพราะว่าดาวศุกร์ของคุณมาจากภพอริด้วยต้องระวัง เรื่องเกี่ยวกับความรักมือที่สามความ เรื่องชู้สาวนะคะทั้งเราและเขาหรือคนอื่นที่เป็นต้นเหตุ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อดาวพุธย้ายออกจากลัคนานะคะเหลือแต่ดาวราหูที่ทับอยู่ดวงเดียวแล้วมาจากภพการงานด้วยก็ก็ยังถือว่าการงานการเงินยังคงดีต่อเนื่องนะคะเป็นเดือนทองของชาวราศีพฤษภเลยนะเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะคะ เอ่อ เลขดาวที่ให้พลังกับชาวราศีพฤษภนะคะก็มีเลขสี่เลขหนึ่งเลขหก นะคะ ลองดูนะคะจะทำกิจการใดๆก็ตามให้สัมพันธ์กับ เลขและดาวทั้งสามนี้เอาไว้ชีวิตคุณก็จะ สุขสว่างมีความสุขสดชื่นนะคะ ปัญหาของชาวราศีพฤษภมีไหม ไม่น่ามี เป็นห่วงเรื่องเดียวคือ เอ่ออย่า รักใครมากกว่ารักตัวเอง วันนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวงชาวราศีมิถุนและชาวราศีพฤษภนะคะ ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ หวังว่าคงจะเป็นแรงใจให้กันต่อไปยาวๆนะคะช่วยกดแชร์ให้พี่ด้วยเป็นกำลังใจให้หน่อย ในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปมันต้องใช้พลังนะพลังที่ดีที่สุดคือพลังใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ไปก่อนขอให้ทั้งสองราศีโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ